วัสดีจ้าทุกท่าน ชมการเกษตรระยะยาวเด้อค่ะ จากพื้นนา5 ไร่ค่ะ นี่เป็นการขุดสระค่ะ หลังจากขุดสระแล้วก็จะได้ปล่อยปลาจ้า นี่จ้าพี่น้อง ด้านนี้เป็นสระเก่าค่ะ ความแตกต่างของสระเก่ากับสระใหม่เนาะค่ะเนาะ สระเก่าน้ำสิขุ่นเด้อค่ะ สระใหม่น้ำเพิ่นสิใสจ้า นี่ค่ะ มีบัวนำจ้ะ บัวงามๆ จ้ะพี่น้องจ้า นี่ค่ะ นี่สระเก่าของเพิ่นลูกหนึ่งค่ะ บัดทีนี้ก็มาเบิ่งขุดคลองน้อยค่ะ เพื่อเก็บน้ำ ฝั่งสระตัวนี้ก็จะปลูกต้นไม้ค่ะ ปลูกผลไม้เด้อค่ะ พี่น้อง นี่ค่ะ เฮ็ดคลองน้อย โดยการนำดินขึ้นมาไว้ถ้าปลูกของค่ะ นี่ค่ะ คลองน้อยก็ไว้เก็บน้ำเด้อจ้า หลังจากปรับสภาพพื้นนาแล้วก็กลนสระจ้า เลี้ยงปลา พื้นที่เรียบแล้วค่ะพี่น้อง หลังจากนี้ก็สิได้เอาปุ๋ย ปุ๋ยขี้วัวค่ะ เอาไปกองกองไว้ค่ะ แล้วก็เตรียมหลุมลงผลไม้จ้า สภาพดินก็เป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ นี่สระที่กลนแล้วพังลงนิดนึงค่ะ เอาจอกมาลงไว้ค่ะ เพื่อให้ปลาได้กินพืชค่ะ น้ำงามๆ ค่ะพี่น้อง บรรยากาศค่ะ บรรยากาศสิอยู่ใจกลางเมืองค่ะ รอบๆ ก็มีแต่หมู่บ้านล่ะค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง สระน้อยตัวนี้สิประมาณ 2 งานจ้ะ อีกสระหนึ่งเนี่ยจะประมาณ 1 ไร่ค่ะ และอีกสระหนึ่งก็งานหนึ่งค่ะ ขุดสามสระ แล้วก็มีสระเก่าอีกสระหนึ่งค่ะ พี่น้องจ้า นี่ค่ะ ฮอยรถเพิ่นที่เพิ่นปรับสภาพดินให้ เพื่อเป็นเกษตรระยะยาวจ้ะ นี่ค่ะพี่น้อง นี่สระอีกลูกจ้ะ น้ำออกใหม่ น้ำสีสีฟ้าๆ สีงามค่ะ ถ้าเป็นสระเก่าก็สีน้ำเพิ่นสิขุ่นๆ ค่ะ พาย่างเลาะเบิ่งเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะพี่น้องจ้า ย่างเลาะเบิ่งไปก่อนค่ะ ทางโน้นก็อีกสระหนึ่งค่ะ แล้วก็ไปป้ายสุดๆ อีกสระหนึ่งจ้ะ นี่ค่ะ ด้านนี้สระหนึ่งค่ะ หลังจากนั้นก็มากลนเป็นร่องลึกหน่อยๆ ค่ะ ทำร่อง กลนร่องน้อยๆ เพื่อสิได้เอาดินขึ้นมาปลูกต้นไม้จ้ะ นี่ค่ะ ทำร่องเก็บกักน้ำ แล้วก็เอาดินจากร่องตัวนั้นล่ะค่ะ เอามาถม เพื่อสิได้ปลูกของค่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ